สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ ทักทายสายบอนนาไทย ทักทายคนที่อาชื่นชอบไม้ด่างหลายๆชนิด แล้วแต่ว่าจะเป็นตระกูล colocasia อะโรคาเซียทั้งหลายแหละนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกานดามาแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ กานดาก็ได้อยู่ที่สวนม่วงพันไม้นะคะ เป็นสวนของคุณน้านะคะ ซึ่งคุณน้าเนี่ยเขามีต้นไม้ด่างชนิดหนึ่งเนี่ยที่กานดาจะบอกว่าชื่นชอบมากสวยมากเลยนะคะ และทีนี้กานดาก็ได้พูดคุยดีลกับคุณน้าไว้ว่าคุณน้าค่ะต้นนี้ช่างสวยเหลือเกินนะ เดี๋ยวกานดาขอจองต้นลูกไว้หนึ่งต้นนะคะ ซึ่งก็โอเคตกลงแล้วทีนี้ก็ระยะเวลาผ่านพ้นไปนะคะ ระยะเวลาผ่านพ้นไปก็หลายเดือนแล้วเนาะจนในวันนี้นะคะ ซึ่งกานดากลับมาดูอีกทีอ่ะ คือจะบอกว่าต้นอ่ะเป็นกอสวยมากทุกคน วันนี้กานดาก็เลยจะพาทุกคนค่ะ ให้มารู้จักไปพร้อมๆกันนะคะว่าต้นไม้ด่างชนิดนี้ที่กานดาจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนั้นมีชื่อว่าอะไรลักษณะด่างเป็นยังไงนะคะ ซึ่งกานดาขออ่าแปลกแยกออกไปจากบอนนานิดนึงนะคะเรียกว่านิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากบอนนาเลยนะ และมันก็สวยไม่แพ้บอนนาเลยทุกคนเผลอๆอาจจะสวยกว่าก็ได้นะแล้วแต่ว่าใครจะมองว่าสวยหรือว่าสวยมากสวยน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าต้นอะไรนะคะไปค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือต้นที่กานดาอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ต้นตาลปัตรด่างค่ะ ชื่ออาจจะเรียกยากหน่อยนะคะ แต่ว่า ก็อาจจะมีหลายๆคนนะคะที่รู้จักแล้วนะคะว่าเขาคือต้นอะไร หรือภาษาอีสานนะคะที่เขาเรียกกันนั่นก็คือผักพายจ้ะผักพายผักพายที่เขาจะเอาไว้กินกับตำบักฮุงด้วยจ้ะเอาไว้กินกับตำบักฮุงเอาไว้กินกับลาบเอาไว้กินกับอิหยังก็ได้ก็แล้วแต่อันที่มันเป็นสีเขียวๆนะแต่ว่าอันต้นนี่เนี่ยมันด่างด้วยจ้ะแล้วมันก็งามค่ะมันสวยนะคะมันด่างแล้วก็มันสวยหรือเรียกง่ายๆว่าผักพายนะคะซึ่งสวยโคตรๆทุกคนไม่อยากให้มองข้ามนี่กานดาให้เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยนะเดี๋ยวทีนี้กานดาจะไปถ่ายกล้องหลังให้ดูกันชัดๆเลยนะว่ามันสวยขนาดไหนไปค่ะ ชวบ นี่ทุกคน นี่กานดาให้ดูแค่ใบแรกก่อนเลยนะเนี่ย อันนี้คือใบแรก คือต้นเนี้ยเป็นต้นของคุณน้านะคะแล้วทีเนี้ยคุณน้าเขาซื้อมาเลี้ยงไว้นะคะซึ่งกานดาเห็นตั้งแต่ที่เขาเป็นสามใบแล้วนะซึ่งสวยแล้วตอนที่มันเป็นสามใบคือกานดาเห็นแล้วว่ามันสวยมากๆกานดาก็เลยขอจองต้นลูกแล้วก็ ต้นลูกของคุณน้าไว้นะคะคุณน้าก็โอเค นี่ ทุกคนดูสิ เคยเห็นกันไหมเนี่ยมีใครที่รู้จักแล้วบ้างว่าคือต้นอะไรนะคะก็เม้นมาพูดคุยกันนะคะหรือว่าใครที่มีอยู่นะคะก็สามารถเม้นมาคุยกันได้นะคะซึ่งมันก็มีทั้งชนิดที่เขียวแล้วก็ชนิดที่ด่างนะคะทุกคนซึ่งใบเขียวเนี่ยก็เขาก็นิยมเอาไปทานกันใช่ไหมคะแต่อันนี้ใบด่างใครจะทานลงนะคะพี่ๆค่ะ ดูสิ มันสวยขนาดเนี้ยนี่ดูดูดูนี่กันดาให้ดูตรงกลางนะคะซึ่งจะมีแบบว่าลักษณะเป็นสีชมพูออกมาด้วยนะเนี่ย เพิ่งเริ่มกัดเป็นสีชมพูขึ้นมานะคะคุณน้าเพิ่งบอกว่าเออมันเป็นสีชมพูขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ดูดิทุกคนสวยโคตรๆเลย นี่นะคะ สวยขนาดนี้กินลงเหรอ นี่ และเขาเนี่ยตาลปัตรเนี่ยคือเขาก็ จะมีชื่อเรียกหลายที่ที่มันไม่เหมือนกันนะคะก็อยู่ที่ว่าอ่าใครจังหวัดไหนอ่าภาคไหนนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะก็สามารถเม้นมาบอกกันดาได้นะเม้นมาพูดคุยกันได้ค่ะว่าจังหวัดที่พี่ๆอยู่นะคะเรียกว่าต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาการที่อ่าเขาให้การขยายพันธุ์ของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะของการแตกหน่อนะคะก็เป็นหน่อขึ้นมา นี่ ส่วนใหญ่ที่เขาขยายพันธุ์กันก็จะนิยมขยายพันธุ์แบบว่าแยกหน่อไปปลูกนะคะ แล้วก็มีลักษณะที่เป็นดอกด้วยค่ะเนี่ยเป็นดอกของเขาแล้วก็ก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในดอกนะคะก็เป็นเมล็ดลักษณะเป็น กลมๆนะคะก็เอามาเพาะขยายพันธุ์ก็เป็นต้นใหม่ต่อไปนะคะเดี๋ยวกันดาก็จะขึ้นรูปลักษณะของเมล็ดของเขาให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่จะบอกว่าสวยมากๆเลยแล้วก้านเนี่ยที่เขาเอาไปรับประทานกันก็จะเป็นลักษณะของก้านอย่างนี้นะคะเนี่ยก็เป็นได้ทั้งใบใบใบของใบอ่อนเนี่ยค่ะแล้วแล้วก็ก้านอันนี้นะคะที่เขาเอาไปรับประทานกันนะคะทุกคนก็สามารถเอาไปกินกับลาบส้มตำอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็อร่อยน่าดูเลยคงจะกรอบนะคะ นี่แต่สวยแบบนี้กินไม่ลงจริงๆสวยโคตรๆนี่กันดาก็จะให้ดูลักษณะของใบเขานะคะใบของเขานะคะก็จะมีลักษณะเป็นใบมนกลมนะคะแล้วก็ที่เขาเรียกว่าผักพายเนี่ยก็อาจจะเป็นที่มาของว่า ต้นใบก้านใบของเขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายใบพายของเรือนั่นเองค่ะทุกคน นี่เนาะเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือน เนี่ยเห็นไหม อืมก็เลยเรียกว่าผักพายนะคะหรือว่าตาลปัตรนะคะ การด่างของเขานะคะ ก็จะเป็นด่างแบบว่ากระจายออกไปตามเส้นอของความเส้นเส้นของใบของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเนี่ย กระจายออกมาทางนี้นะคะ กระจายออกมาเป็นเส้นแนวกว้างนะคะ แนวขวางนะคะ ทุกคน นี่สวยมากๆเลย แล้วคือต้นเนี้ยคือเขาที่ความแปลกของเขาความสวยของเขาที่พิเศษของเขาก็คือเขามีสีชมพูให้ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าอ่าตาลปัตรด่างบางต้นเนี่ยเขาก็ยังไม่มีสีชมพูออกมาเลยนะคะ ทุกคนบางบาง บางกอเนี่ยก็คืออาจจะเขียวบ้างด่างบ้างนะคะ แต่คือของคุณน้าเนี่ยจะบอกว่าสวยมากๆนะคะ ทุกคน นี่กันดาจะให้ดูลักษณะเป็นแนวแบบว่า นี่แนวนี้ ก็คือ แตกเป็นกอคือสวยมาก ตอนนี้นะคะก็ยังมีคนจอง อ่าช่อดอกช่อเมล็ดเขาแล้วเนี่ยก็หลายคนแล้วนะคะ ที่คุณน้าบอกมาแต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบ่งให้ใครนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ซึ่งใครที่มาสวนคุณน้าเนี่ยถ้ามาเห็นกอนี้นะคะ ก็ บอกว่าสวยกันทุกคนเลยนะ ชอบกันทุกคนเลยนะ ก็สั่งจองต้นมั่งลูกมั่งนะคะ ก็ถ้าเกิดมีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ ก็ ลองลอง ลองอาจจะ ใครที่สนใจอยากจะได้ยกกอหรือว่าอยากจะได้ลูกหรือว่ายังไงก็สามารถพูดคุยกับกานดาได้นะ เผื่อกานดามาบอกคุณน้าได้ นะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังเนาะยังมีเป็นแค่เมล็ดก่อนนะ ซึ่งคุณน้าบอกว่าอ่าเมล็ดของเขาเนี่ยก็สามารถแตกเป็นต้นที่ดอกต้นนี้ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอดูว่ามันเป็นไปได้จริงไหมว่าที่เขาจะแตกเป็นต้นที่ดอกเขาเลยนะคะ นี่ลักษณะดอกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ส่วนการเลี้ยงดูนะคะของตาลปัตรด่างนะคะเขาก็เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะ ลักษณะการอยู่อาศัยของเขาก็ลักษณะเหมือนบอนนาเลยค่ะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ นั่นก็คือเลี้ยงในน้ำในดินแบบนี้ก็ได้นะคะ เลี้ยงในดินก็ได้ แต่ขอให้เป็นดินที่ชุ่มชื้นนะคะ คือห้ามขาดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าขาดน้ำเนี่ยเขาจะตายทันทีเลยนะคะ ก็คืออยู่ไม่ได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นพืชที่อวบน้ำนะคะเนี่ยลักษณะของก้านเขาที่กรอบเนี่ยก็จะมีเป็นน้ำที่เขาได้ดูดไปเลี้ยงไว้ในตามลำก้านตามใบของเขานะคะ นี่เขาก็จะอยู่แบบนี้อยู่แบบบอนนาเลยทั่วไปเลย colocasia อันนี้ไม่รู้ว่าอาจจะถูกจัดอยู่ในตระกูล colocasia ก็ได้นะ <laughs> กันดาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะข้อมูลตรงนี้ เลี้ยงไม่ยากเลยนะเนี่ย สวยมากๆค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนในวันนี้กานดาก็ได้พาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้มารู้จักกับตาลปัตรด่างหรือว่าผักพายนะคะ ที่เรียกง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็ได้มารู้จักไม่ได้มาชื่นชมความสวยความงามแล้วนะคะ ถูกใจก็ยังไงก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะคะ ทุกคน ใครมีอยู่แล้ว อ่าที่ด่างยังไงก็ถ้าจะแบ่งปันกันก็สามารถเม้นพูดคุยกันในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้กานดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่กานดาจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาในการทำคลิปให้ดีๆ ในระยะเวลาต่อๆไปนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ